ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแมนยู Manchester United แบบผสมผสานนะครับผมยุคปัจจุบันกับยุค เรียกว่ายุคอะไรอะช่วงที่เขา peak ๆแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเป็นแบบรุ่นอาวุโสนะครับผม โอเคนำทัพมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมพี่โดแบบ skill อะ bullet header เดวิดเบคแฮมนะครับ การนาโช บูโน่ คาเซมิโร่ โอ้โห มีแต่โอโอ เฮ้ย มีแต่ซาลาโอว่ะ แล้วก็คอบบี้ไมนูนะครับผม เดียโก้ดาโล ลาเฟลเลวอ่ะ ลาเฟลเรืออะไรวะ วารานนะครับ เรียกวารานแล้วกัน ลืมชื่อจริงเขาเลย วาราน มาตินเนส วันวิสาก้า แล้วก็สุดตึงของเรานะครับผม เซฟเหนียวที่สุดในโลก โอนาน่านะครับผม อันเดรโอนาน่า และสำรองของเรานะครับ ก็จะมีรัสมุสฮอยลุนนะครับ คันโตน่า แล้วก็เดนิสลอ มาคาแลกฟอร์ดนะฮะ อีลิงเซน แล้วก็ไมเคิลโอเว่น แต่โอเว่นร่างนี้นะ เป็นโอเว่นร่างลิเวอร์พูลนะครับ ผมไม่มีร่างแมนยูอ่ะ ซึ่ง มันก็ยังไม่มานะร่างแมนยูอ่ะ มีแต่ร่างลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนเนมาร์ แลมพาร์ด เฮอร์เนส inzaghi เมสซี่ ลูมิดิเก้ คือผมมีแค่นี้นะ งบน้อยใช้สอยแบบประหยัดครับ เลยมีเท่าไหน เอาจัดมาเท่านั้น แต่ตัวที่ไม่ใช่ตัว Manchester United นะ หรือว่าอดีต Manchester United ผมจะไม่ใช้เด็ดขาดนะครับ เป็นไปได้ผมก็จะไม่เปลี่ยนตัวสำรองเหมือนกัน จะใช้ตัวจริงตัวหลักนี่แหละ ลงดิวิชั่น หรือไปเจอกับเพื่อนๆ เจอกับ rank นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทีมแมนยูที่ผมจัดมานั้น ชุดนี้ชุดผสมผสานระหว่างรุ่นอาวุโสกับรุ่นปัจจุบันแล้วก็วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นนะกานาโชนะวัยรุ่นกานาโชเล็กฟอร์ดนะ จะพาเราได้ชัยชนะหรือเปล่าครับ เราไปดูกันในเกม ตอนนี้ก็กดเจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอดูทีมตรงข้ามหน่อย เฮ้ย ทีมตรงข้ามเขาก็เอาตัวตึงมาอย่างโรนัลโดกับกานาโชมาว่ะ แต่ของเขาเป็นแบบผสมผสานนะครับ โหโรนัลโดร่างเก่าด้วยร่างซื้อแพ็คร่างเก่านะครับ ตัวนี้ตัวตึงจริงร่าง101 กานาโชร่าง blue lock นะครับ ผมขอเรียกว่าร่าง blue lock นะ เมสซี่102 เมสซี่เก่าโมเมดซาร่าแบบต้องซื้อช่วงต้นที่มันต้นเกมที่เลื่อนมาปี2023 นะ 2023 2024 อ่ะ มันจะ boost 101 นะครับ ใส่โค้ดไปด้วย แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ มีเควินดีบอย มีคาเซมิโร่นะครับ โอ้โห ทีมเขาก็ถือว่าตึงเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ตัวเก่าๆทั้งนั้นนะครับ อุ้ย ผมลืมเปลี่ยนโค้ดว่า น่าจะเอาเอริกเทนฮากมาแทน ชื่ออะไรนะ ซาวี่ผมไม่ได้เอามาว่ะทุกคนเป็นไงไม่เข้าทีมเลย แต่ไม่เป็นไรครับผม เรามาลุ้นกันว่านักเตะของ Manchester United รุ่นยุคผสมผสานจะพาเราชนะได้ ไหม เดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่าครับ
Hola a todos y bienvenidos a una nueva fecha de este torneo que tantas Emociones nos ha regalado hasta ahora. El partido de hoy promete ser imperdible,
มาครับผมฝ่าย Manchester United เจอกับแมนเชสเตอร์
porque el resultado vaya a ser determinante,
ยูไนเต็ดนะครับ
sino porque se enfrentan dos equipos con mucho orgullo, con mucho amor propio, que nunca entregan menos que el 100% sobre el campo de juego.
เอาละ เดบอยแทงให้กาโดเมสซี่จ่ายมาติดลาเฟลวา รานครับ ตัว มาคาเสม ไอ้คาเสมสุดหล่อ
Por eso también hay tanta gente en el estadio
กระชากไปก่อนกระชากล้อหล่อไปตบ มานี่ดาโลไป
ofreciendo un marco realmente
วิ่งดาโลวิ่งดาโลวิ่งดาโลโรนโดยกมายกมือแล้วก็
espectacular. Es realmente impresionante este estadio, te roba el aliento.
bullet header เบี้ยวฮะ มุงแรงแต่มุงเบี้ยวสงสัยต้องขยับประตูให้พี่โดเขา
Va a comenzar el partido.
หน่อย
Ahora sí, ya vivimos, sentimos, disfrutamos, están jugando y comienza la fiesta del fútbol.
ตอนนี้ จังหวะนี้เขาเล่นลูกสั้นนะครับ คิมิด ซาร่าเอาโหซาร่าเปลี่ยนแกนครับ
Manchester United frente a Manchester United.
กานาโชเปิดเลยเหรอ ดูถูกโอนาน่าผมเกินไปหรือเปล่า
La pelota llega mansita a la mano del uno.
กานาโชมุ งไม่ได้ว่ะคาเสมใจ
Y vuelve a recuperar el balón.
โอเคติดคอปปี้ไมนูนะครับ
Ronaldo lee bien
ดาวรุ่ง Manchester United
y corta el pase.
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ตัวตึงอังกฤษ เป็นร่างทีมชาติอังกฤษนะครับผมร่างนี้ แทงไป เอ้ยคาเสม
A ver, Diego querido, para vos, ¿quién va a ser el jugador que marque hoy la diferencia?
ไม่ได้กลับเอา แย่งคืนก็ไม่ได้เอาละครับจังหวะนี้ซาร่าหลุดมาแล้วซา
Gianluigi Donnarumma, que casualmente tiene el mismo nombre que un legendario guardameta del calcio italiano.
ร่าวิ่งจี้ จี้ คึ งมาร์ติเนส
Y los dos se convirtieron en arqueros completísimos a temprana edad.
เดบอยสักไกลตืบ โอนา น่าเซฟได้ไง
Veremos si Donnarumma
เล่น ลูกยากสักด้วยครับผมเควินเดบรุน
puede tener la misma trayectoria exitosa que su compatriota. Condiciones no le faltan.
ผมบอกก่อนเลยนะครับผมถ้า
Si me lo permitís, Diego, voy a coincidir con tu opinión.
ผมมีตัวมากกว่านี้นะผมก็จะเอามาลงมากกว่านี้นะครับ
El Manchester United gana su primer tiro de esquina, el primero del partido.
แต่ มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดก่อนนะครับช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี กานาโชมา กานาโชวิ่ง วิ่ง
Ojo que respondieron con una contra.
วิ่ง
Es lo que pasa cuando no atacás de forma ordenada.
เอาแล้วโรนัลโด หลุดไหมหลุดโอ้โหกระชากบอลยาวไปว่ะซาลิบาเขาเข้าบอล
Empuja al equipo con su juego.
ก่อนเลย บีไลโยนมาอย่างนี้มาร์ติเนสมงสู้โดมงไม่ได้อยู่แล้ว ไม นูดี
Ya tienen la pelota otra vez.
ไมนูดี
Casemiro.
ไป
Busca un compañero.
คาเซม
No, muy flojo el pase.
ตักมา โดมงกลับ
Esto sigue 0-0.
แทงมาครับบูโน่ ยกมาไม่ถึงนะ
Beckham
ครับติดขาไปแล้วเจ้าหนึ่งจะเจ็บ
la juega hacia adelante.
เอ็นโดพีกอะ เพื่อนก็วิ่งอะ
Ronaldo y el balón.
เอ้ยวาราน
Muy malo ese centro, imposible de llegar.
เขาลืมผิดว่าโอ้โห โด จับบอลละ 1-2 ยิงเลยนะครับ
¡Dispara!
แต่ขอโทษทียิงแรงไปหน่อย
A ese remate de lejos le faltó precisión.
วัน หน้าโยนมาก่อนเลยเบคแฮม
En cuanto la pelota se despegó del botín,
โอ้ทิ้งใจเลยเบคแฮมมุง
ya sabíamos que iba a ir por encima del travesaño.
แต่ ลูกเปิดเขา
No, no le entró bien.
ถึงลูกหม่งเขาจะไม่ได้ speed อะไรอย่างนี้เขาจะไม่ค่อยได้นะครับแต่เรื่องเปิดแต่เรื่องลูกเปิดนี้ต้องยอมใจเขาจริงๆครับ
Distribuye por el costado derecho. Gran pase a través de la defensa.
เมสซี่ผิวเมสซี่ผิวโชว์ความผิวเหรอ
Messi.
โชว์ความผิวเหรอ โชว์ความผิวจริงๆ การโชว์ บ่งไม่ได้ครับคาเสมใจเบี้ยวไปหน่อยนะ
La pasa hacia adelante.
ครับผม
Salió y es saque lateral.
โอ้โหขนาดตัวเขาเป็นตัวแบบร่างธรรมดาแล้วก็จะมีร่างแรงนะฮะ แต่ก็ยังสู้ไม่ไหวว่ะ ดูตึงๆอยู่นะดูตึงๆอยู่นะ โอเคคาเซมิโร่เราตัดเกมได้อยู่ครับ วาราน
Ahí la cara del compañero lo dice todo.
โยนมาโดต้องหม่งได้แล้วมั้ง ไมนู เห็นเพื่อนวิ่งบู
Ronaldo busca ese pelotazo largo.
โน่ ผมเป็นบูโน่ร่างไปเยอะเอาตวีร่างบั๊กนะครับ
Muy atento para bloquear el pase.
เขาเรียกว่าร่างบั๊ก เลยร่างบูร่างนี้
La tocó por encima. Diogo Dalot estaba bien ubicado para cortar el pase.
จ่ายมาบู โน่บูโน่บูโน่โอ้โหจับบอลลั่นไปหน่อยครับ
Bruno Fernández.
จะติดไปก่อน
Messi.
มา ดา โล
El avance se diluye.
จ่ายกับไมนูคืนกานาโชกระชากไปหนึ่งปึ๊บ
De vuelta a defender.
แต่โหตัก ไม่ได้ครับ บีไลท์เขาเบียดแรงเกินไปซาร่า มองเพื่อนละจ่ายแล้วครับเมสซี่วิ่งแล้วครับ เมสซี่วิ่งจังหวะนี้เมสซี่คึงล็อก
Es un pase que rompe la defensa.
เยอะเกินไปครับล็อกเยอะเกินไปจนคาเซมเข้าได้ครับ
Se ha terminado la primera parte.
จบสกอร์ไป กับ สกอร์ 0-0นะครับผม
Final de los primeros 45 minutos. El Manchester United no pudo abrir el marcador y se va al descanso con un 0-0. El resultado es un fiel reflejo del desarrollo del encuentro. Mucha paridad entre ambos equipos. La gente vino a gritar goles, a sentir emociones. Esperemos que llegue en la segunda parte. Por ahora, esto está 0-0.
มาต่อกันครึ่งหลังนะครับผมโรนัลโดจ่ายให้กับบูโน่แทงมากับเดวิดเบคแฮมฮึบฮึบโอ้โห
Comienza el segundo tiempo.
ไม่ได้เลยนะครับ
Todo está demasiado igualado.
เควานบิซาก้าเอาฟาว
Seguimos 0-0. Para el árbitro es falta y tiene un tiro libre a su favor.
เอาติดไปก่อน ครับ แทงมาให้เบคแฮมก็ตบกลับคืนให้กานาโชไม่ได้ครับ
Beckham. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. La va sacando fuerte hacia adelante.
ฮาเลน โอ้โหไม่ได้ครับผมบีไลท์เขาเล่นดีเกิน
Ronaldo. Bruno Fernández. Bellingham.
ที่ผมเลือกเอาโรนัลโดกับเดวิดเบคแฮมมานะครับผมเพราะว่าช่วงตอนนี้เขายังอยู่กับสีเสื้อแดงนะครับผมของ Manchester United นั้น
Rashford. No, muy flojo el pase.
ทั้งจะเป็นมาอยู่รอบแรกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
Vio el desmarque, atención.
ครับ
Está habilitado, puede ser el gol.
กลับมา comeback รอบ 2นี่
Allí va, le da desde ahí.
คือเก่งเก่งตลอดเลยครับ คนนี้
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ขึ้นชื่อว่า CR7 นี่คือไม่มีผิดหวังครับ
Queda poco tiempo por jugar y siguen sin sacarse ventajas.
ไม่นะฉันจ่ายผิด บูโน่เอาหลังบล็อกไม่ ได้ด้วยโอ้
Hernández estaba atento para cortar.
โห
La abre al sector izquierdo, buen pase.
แล้วส่วนเดวิดเบคแฮมนะครับผมเป็น Class of 90 เลยนะ คือเก่งอะยุคนั้นคือเก่งเลยครับ
Tira un pase largo al vacío. Lindo pase preciso.
ตัวเปิดดีๆ นี่เอง
No creo que haya sido la que tenía en mente.
ถึงจะไม่มีสเต็ปการเลี้ยงที่แพรวๆเหมือนคนอื่นนะครับหรือว่าความเร็วจัดจ้านแต่เขาเปิดบอลได้ดีสุดๆเลยครับแล้วกับลูกฟรีคิกด้วยนะ
No, hasta ahí llegó nomás.
คือ เป็นลูกตำนานของเขาเลยครับพูดถึงฟรีคิกคือต้องนึกถึงเดวิดเบคแฮม
Pierden la pelota. Va recibiendo Esta es clara, puede pegarle.
พลาดนั่น ไงเมสซี่
Por favor, muy malo ese pase.
ติดมาร์ติเนสไหมโอ้โหโดนไปเลย
La agarró genial, aquí está.
1-0เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
¡Grítalo, grítalo!
คลิปนี้ผมเลยตั้งไว้นะครับว่าผมว่าชื่อชุดแมนยูผสมผสาน
¡Golazo!
โดโดโดใช้ความแข็ง เท โอขอให้ไม่ได้
A esta altura el partido cobra vida en la parte complementaria.
ไม่ได้
Se sienten cómodos con ese plan de juego. Buscan la equivocación del rival, esperando ese mínimo traspié para lanzarse al ataque en velocidad. Evidentemente le funciona.
El Manchester United pega primero y se pone 1-0.
Es un premio a la perseverancia, pero a no confiarse, resta mucho por jugar.
นะครับเบคแฮมมองเพื่อนจ่ายแทงมาบู โน่วิ่ง
¡Qué contra tienen, por favor! La filtra la carrera.
บูโน่มาเบคแฮมแล้วก็เอคอสซิงโอ้
Bruno Fernández
โห
abre la defensa con un pase entre líneas. Ahí va, oportunidad de gol.
ทุกคนโอ้โห
¡Golazo, golazo, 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 golazo!
อาชีพยิงธรรมดาไม่ได้ว่ะคนนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับสู้เลยโอ้โห
¡Definición! ¡Viva el fútbol!
ตรงจักรยานอากาศต่อหน้าประตูเลยครับโอ้โหเอาเรื่องจัดลูกยิงสวยๆนะฮะ
Verdaderamente increíble.
ไฮไลท์ ได้เลยนะเนี่ย
Décimo gol de este jugador vistiendo esos colores. 10 conquistas y seguro irá por más.
เราก็ตี กลับมาเสมอได้ครับกับ 1-1จากคริสเตียโนโรนัลโดเอาลูกจังหวะนี้พลาด
Así se le pega una pelota de volea de aire
นะครับพลาดนะครับบูโน่วิ่งไปเลยไม่ต้องชี้ไม้ชี้
con una notable calidad.
มือตบกลับหลังนะตึ๊บ
Hizo lo más difícil, lo que parecía
บิ๊กแฮมก็
imposible,
เอ คอสซิ่งโอ้
pero se tuvo fe.
โหลูกที่
Agarró ese centro de volea
2 ล้ำหน้า ว่ะ
y terminó metiendo un golazo.
แปรบอลเบาๆนะครับกระโดดแปรโหล้ำนิดเดียวเองจาน
Sigue el partido, el marcador igualado.
ถ้าแปรอย่างเท่ว่ะ
Rodo, estaban
แหมตอนที่ผมรีวิว
dormidos.
แบบ
Mientras seguían festejando su gol, les empataron.
โรนัล โดแบบเพียวๆนะเดี่ยวๆนะ ไม่โชว์ skill อะไรเลย
Ahora van a tener que salir otra vez.
ทีนี้โชว์ดีจัง สงสัยคงคิดถึงบ้านเก่าด้วยมั้งครับ พอจับมาอยู่ในสีเสื้อของ Manchester United พร้อมกับลูกทีมของเขานั้น
Es un pecado perder así la pelota.
เขาก็เริ่มมีไฟขึ้นมาทันที
A esta altura, el que muestre más compostura y criterio va a ser el que tenga más chances de ganar.
แลกฟอร์ส เปิดมาให้กับ จูดเอาละจูดทำชิงฮะแทงบนดิแทงบนดิเทโอเอ้ยแทงล่างดิ
Hernández.
พลาดแล้วคาเซอยู่อย่างนี้
Casemiro. Mbappé.
โอ้โหเดี๋ยวเปิดมามาร์ติเนสจะเข้าประตูตัวเอง
Haaland.
มาร์ติเนสเป็น อะไรวะเนี่ยสึงตึง
Qué bien cortó ese pase salvando a su equipo.
แท้ เป็นจังหวะได้เปิดมุมของฝ่าย Manchester United
Bajan todo para defender.
สีแดงนะสีเสื้อสี แดงนะครับฝั่งตรงข้าม
Puede ser la última bola.
เปิดมาอย่างนี้โอ้เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว จ่ายให้กับการโชคก่อน ครับ
Estamos en tiempo adicionado. En cualquier momento se termina esta historia.
วิ่งวิ่งแ ทงไม่ทัน คาเซไอ้บูโน่
Se planta firme y le roba la pelota.
รีบเล่น รีบเล่นรีบเล่นเราต้องเล่นนาทีบาปกับเขา
Wan-Bissaka. El pelotazo hacia adelante.
ใจติด พลาดเรียบร้อยเฮ้ยเราได้อยู่เราได้อยู่เราได้อยู่ โรนัลโดไหมกานาโชเสียเลยว่ะเปิดลูกนี้โอ้โหถ้าเข้าหัวโดนะเมื่อกี้
Busca con el centro.
ตายไปแล้ว ทุกคน
El árbitro marca al final. Se ha terminado el partido.
โอ้โห
Final del encuentro.
อีกนิด เดียวเบคแฮม
Un partido entretenido, con muchas posibilidades, pero con un empate realmente justo.
ขาขนาดร่าง ขาติดเรดาร์ แล้วนะครับผมแต่เรดาร์ไปเป๋ หากานาโชอ่ะ
Dentro de todos los entrenadores se van conformes con esta igualdad.
ไม่หาโรนัลโดอ่ะเมื่อ กี้ได้แล้วนะเมื่อกี้
¿Qué te pareció lo que acabamos de ver, La Torre?
ก็จบไปแล้วนะครับ ผมกับเกมนี้สกอร์ 1-1 นะครับเดี๋ยวมาดู
Como dicen algunos, cuando no podés ganar, no es malo empatar.
ภาพรวมข้างในกันเลยดี กว่านะครับ
No era el resultado que esperaban,
ของผมครองบอลของผมเปล่า
pero seguro que habrá varias cosas positivas para rescatar.
วะ ของผม ครองบอล 48 นะครับยิง 2เข้ากรอบ1ของเขาครอง บอล
Vivimos una jornada inolvidable.
52ยิง 5เข้า กรอบ 2นะครับ
Nos vamos a descansar completamente satisfechos.
ผมฟาวทั้ง2รอบว่ะ
Gracias de parte de Rodolfo de Paoli y de Diego Latorre.
ท้อเลยท้อเลย
Tengan ustedes
แต่ดู MVP ดิโอ MVP เมสซี่เขาว่ะสองคนนี้เขามาแข่งกันจริงๆครับโรนัลโดกับลีโอเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่
muy buenas noches.
มันดิกแล้วต้องขอประทานอภัยกับทุกคนด้วยนะครับผมลิ้นมันพันรวนๆหน่อยตาจะปิดอยู่แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวแมนยูชุดผสมผสานระหว่างรุ่นอาวุโสกับรุ่นเด็กนะครับรุ่นอย่าเรียกว่ารุ่นเด็กดีกว่าเรียกว่าดาวรุ่งพุ่งแรงดาวรุ่งพุ่งแรงก็นำทัพมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมส่วนดาวรุ่งของเรานะครับการนาโชกับคอบบี้ไมนูนะสำรองก็มีแรชฟอร์ดด้วยอ๋อไม่แรชฟอร์ดกับฮอยลุนนะครับผมบอกในต้นคลิปไปแล้วว่าผมจะพยายามไม่เปลี่ยนเลยอยากจะใช้ทีมหลักเพราะว่าถ้าเป็นทีมหลักเซตอย่างเงี้ยผมชอบนะแบบเดวิดเบคแฮมเนี่ยตอนชุดอยู่แมนยูนี่ผมบอกเลยโอ้โหสุดหล่ออ่ะสุดหล่อต่อยตึงอ่ะโคตรหล่อและโคตรเก่งเปิดบอลโคตรแม่นส่วนโรนัลโดนะครับตอนที่เขาอยู่กับแมนยูช่วงไหนดีโอ้โหตอนนั้นผมยังไม่เกิดนะมั้งน่ะตอนที่ว่ายังอยู่กับแมนยูตอนล่างหนุ่มเลยดีกว่าตอนล่างเล่นปีกขวานะครับเอ้ยปีกซ้ายดิ ผมบอกไงนะเฟี้ยวจัดแล้วพอกลับมาแมนยูรอบ2ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าอยากให้มีสีเสื้อ Manchester United ถ้ามีต้องล่าละครับทุกคนคนที่เป็นติ่งเด็กผีนะครับ ว่าจะเสียดายยังไม่มาต้องรอภาคหน้าครับภาคหน้าแต่ร่างนี้โหดครับร่างนี้โหดโหดทุกร่างแทบจะทุกร่างเลยอ๋อ standard ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับผมส่วนถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะเอาตรงๆนะ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ <laughs> โอ้แพ็กกาเลตเบลนี่ก็คือแบบเบลก็เก่งอะรีวิวเกือบจะทุกตัวละรีวิวเกือบจะทุกตัวละของแพ็คมาใหม่ๆอย่างแพ็คโดแพ็คเบคแฮมถ้าใครมี อะไรที่อยากจะให้ผมรีวิวสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ เริ่มง่วงแล้วสวัสดีครับ